ลุงเฉียบสูบบุหรี่เงียบๆ เหมือนเขากำลังนับถอยหลังบางอย่าง เขาเคยมาที่นี่ แต่ไม่ใช่ฐานะของคนขับคนเดียว สิบห้าปีก่อนมีคณะลูกทุ่งตกเหวตรงนี้ ตายยกคัน วันนี้กล้องของบาสกำลังบันทึกอะไรบางอย่างที่เหมือนจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว สนิยิ้มให้กล้องแต่รอยยิ้มนั้นเริ่มจางไป ภาพรวมของหมอกคือกับดักที่ซ่อนบางอย่างเอาไว้ ในหมอกมีรถบัสอีกคัน แต่ไม่มีใครเห็นชัด สนิเงยหน้ามอง สายตาเธอหยุดนิ่งที่ต้นไม้ด้านใน ในกล้องมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งยืนลึกเข้าไปในป่า หมอกเปิดให้เห็นเหวด้านล่างเพียงวินาทีเดียว สนิถอยหลังทันทีเหมือนถูกกระชากวิญญาณกลับ บาสแซวว่าผีตามมาแน่ แล้วหัวเราะเบาๆ ลุงเฉียบพูดเบาๆ พวกมันยังอยู่ตรงนั้น กล้องของสนิเริ่มกระพริบเหมือนมีอะไรในเฟรมที่ไม่ควรเห็น ไม่มีศาล ไม่มีดอกไม้ ไม่มีใครเคยขอขมา เสียงกระซิบดังจากข้างหู อย่าหยุดตรงนี้ ทุกคนหันไปทางเดียวกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไรเลย สัญญาณแรก ทุกอย่างเริ่มแปลกไปทีละนิด เสียงที่ไม่มีคนพูด เงาที่ไม่มีเจ้าของ ความเงียบที่กำลังจะเปลี่ยนไป สนินั่งเงียบ สายตาเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ บาสเลื่อนดูคลิป แต่หน้าจอเหมือนจับภาพอะไรบางอย่างที่เขาไม่เห็นตอนถ่าย ในคลิปมีเงาคนที่ไม่ใช่ใครในทีมเลย เขาเลื่อนย้อนกลับ เงานั้นยังอยู่ ลุงเฉียบเหลือบตามองกระจกหลัง แววตาเขาเปลี่ยนทันที เบาะยาวแถวหลังดูเหมือนมีคนนั่งอยู่ แต่ไม่มีใครนั่ง สนิหันหลังกลับมองช้าๆ แววตาของเธอเริ่มสั่น แล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ จากเบาะที่ว่างเปล่า ฝนตกหนักขึ้นจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า บางอย่างเดินอยู่ข้างนอก เงาร่างหนึ่งเดินผ่านหน้าต่างช้าๆ ทั้งที่รถยังวิ่งอยู่ เมื่อกี้มีคนเดินอยู่ข้างล่างปะ ซันนี่ถามเบาๆแต่ไม่มีใครตอบ ทุกคนเริ่มรู้สึกบางอย่างในรถมันมากกว่าพวกเราหกคน จากเบาะหลังมีอะไรบางอย่างค่อยๆโผล่ขึ้นมาเงียบๆ หยดน้ำบนหน้าต่างเริ่มไหลย้อนขึ้นแทนที่จะไหลลง